สวัสดีครับ มาหาป๋าหน่อยป๋าอยู่ไหม
กินข้าว
กินข้าว
ข้างหลังบ้าน
โอ้ หลุด อะ ของป๋าหรือเปล่า หลุด
ไม่ใช่
ฮะ
หัวนี่เราไม่ได้ใช่ ไม่ใช่ของเรา นี่ รถใครล่ะ รถใคร มันไปอัดที่อื่นมา เนี่ยการบีบอย่างเงี้ย
รถผมนี่แหละ
บีบอย่างเงี้ยแม่งคล้ายๆวิศวการแม่งบีบแล้วก็หมุนหมุนหมุนเนี่ย บีบรอบสไตล์
ต้องมาเจอของป๋าแล้ว
ร้านอื่นร้าน เนี่ย ปอกเนี่ยบีบเสร็จแล้วมันก็ ม้วนบีบลบเหลี่ยมอะไรก็แม่งมันรู้ว่าสูตรเนี่ยเราถ้าใครทำเราจะถีบให้ บีบทีเดียวจบเลยเนี่ยอันนี้บีบเสร็จมันขยับแล้วก็บีบอีก
อืม
จนเป็นรอยบีบรอบตัวเนี่ย
อืม
มันพอบีบเสร็จ step แรกมันก็น่าจะโอเวลาถ้าได้สเปคมันนะ แม่งต้องขยับแล้วก็บีบอีกรอบ
เป็ดเป็ด เป็ดตรงไหนเราเลี้ยงเป็ดด้วยวะ
นี่แหละเป็ดนี่
ฮะ เป็ดอยู่ไหน
เป็ดคำเป็ดคูณ
โอ้
อะไรไม่ใช่จ้ะ
มันหลุด
นี่สุดยอด เนี่ย ดูยี่ห้อนี้เดี๋ยวไปตามไม่ดี
นี่
เฮ้ยองศาไม่ได้เว้ย
ไม่ใช่
อันนี้มัน90เดี๋ยวอันนี้มัน
เออ
45ฮะ
ไม่ได้
อันนี้มัน 6 6 6 7
อันนี้ 75
อืม
อันนี้มัน45พานี่ออกเลย
ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวจัดให้
มันจะอยู่ไหมอ่ะ
อ้าว รุ่นไหนล่ะ
แหม ดัดไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ ท่านนะ ประหยัดได้ตั้ง5แบบนี้นะ
ไหน
เนี่ย บีบแล้ว
เนี่ย
อันนี้มันปอกเนี่ยสไตล์เหมือนไปอัดวิศวการเลย
ต้องผ่าครับ
ไอ้พวกมันชอบบีบอย่างเงี้ยบีบอย่างเงี้ยแล้วก็ ลบเหลี่ยมลบเหลี่ยมลบเหลี่ยม
อืม
มันสูตรพิสดารไอ้พวกนี้
สูตรไหน นี่รับประกันเลยใช่ไหมนี่ ครับป๋า
เดี๋ยวอ่านให้เอง
รับประกันเลย ถ้าหลุดนี่อัดถ้าหลุดผมเอาสองสายนะ
จอบ
โอ้กินข้าวเที่ยงป่ะ
ปิดไว้ก่อนไม่เป็น
ฮะ
เอาได้
เอ้ย ข้าวเที่ยงเหรอ
เรื่องอะไรเนี่ย
ข้าวเที่ยงไม่ไปกินข้างนอกป่ะ โอ้ย
ลำไร
กินนู่นน่ะห้องเอห้องอะไรนั่นน่ะ
ไม่ได้แดกเงินเถอะ
<laughs> เงินเยอะแยะ
ไม่เกี่ยว กิน ไป ทำลำไรอยู่
มันหมดเหรอป๋าหรือยังไง ไอหัวน่ะ
โอ้ยหัวพวกนี้มันหัวแปลกๆเยอะตามไม่ทัน
อย่า
รับรองกันที่อื่นนะไม่มีไม่เป็นไรแม่งตัดเชื่อมเลยนั่นแหละนะนั่นแหละหายนะเลย
เหรอ
เออ มันไม่มีปัญญาแก้ไข แม่งเชื่อมเอายิ่งไอ้ปอกในตัวตัวดีเลย
เชื่อมไม่อยู่หรอกเชื่อมรั่ว
ก็คิดมันหายนะตั้งแต่คิดแล้วแหละ600นะครับ
นี่นะ อู้
เอาหัวคอยาวแพงดิ
แพงเหรอ
500-600นั่นแหละ
กลัวแต่ข้างในมันบีบหลุบไปแล้ว
หัว
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
อยู่ที่ฝีมือ
อยู่ที่ฝีมือเหรอ
ทำมาจะมันยังให้ถูกนะไม่ไปคนละทางนะแล้วก็มา
ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาตัดสายเนี่ย
โอ้โห มันบีบจนยุบไปเลยอ่ะอยู่ไหมป๋า อยู่ไหม ฮะ
ไม่มีผล
ไม่มีผลป่ะ
แต่จะพูดไปเดี๋ยววันหลังลูกค้าแม่งจะบอกแกะหัวเก่าตายหามัน ใช่ไหม
อืม
นี่ทำให้ประหยัดเงินให้
ประหยัดเงินให้เนาะ
แต่จริงเราไม่ค่อยอยากจะทำเพราะเรามีหัวแล้วเราก็ อย่างที่ว่าเปลี่ยนหัวใหม่
ผมว่าที่ไม่อยู่เพราะมันเคยผ่ามาแล้วแหละ อันนี้มันใช้อัดมาหลายรอบแล้ว ถ้าได้หัวใหม่มันน่าจะหลุด ฮะ เนาะมันบีบหลายรอบแล้วเนาะ มันหลุบเข้าไปไหม เดี๋ยวดูแนวก่อนดูลายก่อน ลายไหนวะ
ถอดหัวมาก่อนนะ
อ๋อ ลอก ลายไหนป๋า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้คล่อมนะเนี่ยลงป้า คว่ำลง โอเค รอ ถูกไหม เนี่ยคล่อมแล้วเสียงออกข้าง
อ่า
ถูกป่ะ
ใช่ใช่ถูกถูก รับประกัน2 ปี
เนี่ยบีบจนปอกแม่งสนิทกับ ไอ้นั่นมันเปิดตำราไหมก็ตำราแค่นั้นมัน
พี่เป่าให้หน่อย เป่าให้หน่อย เป่าเนี่ย เป่าเศษออกให้หน่อย
เอาลมเป่า
เปลี่ยนโอลิงให้ผมด้วย
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
สองอันเลย
ถ้าเป็นยางสดจริงๆอ่ะมันจะ หลุดออกมาก็หลุดไปเลยแล้วยางจะไม่แตกบานขนาดนี้ นี่เหมือนยางมัน ค้างหลายปี
ครับ
มันไม่สด มันแข็งมันไอ้
โอ้ป๋าบอกน้ำมันลดไม่ได้ ขอบินหน่อยป๋า เขียนบินมา มารอบนี้ขอบิน ไฮดรอลิก3ถัง เนี่ยหลุดแบบเนี้ยเสียไฮดรอลิกเยอะเลย ถูกไหมนี่ ดูของเกอัด ฝีมือเนาะ เปียเลย
ของเราบี
เนี่ย
บมากกว่าเก่าอย่างนี้
แต่ถ้าบีบไอ้เส้นอย่างเงี้ยเนาะอันนี้บีบอันนี้ตรงกลางขั้นด้วย
ครับ ครับ
บีบนี้แล้วก็บีบขั้นอีกรอบหนึ่ง
เปียเลยดู
ไอ้ตัดเท่าไหร่วะ
93
นะ
93ทางติกเอาโอ้
3
บางกลางครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
บางจาก3ถัง
ขอค่าก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะป๋า3 คนวันนี้มา3 คนป๋า ก๋วยเตี๋ยว3ถ้วยเอ้ย4ดิ
1,600
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่
4ถ้วย ครับสวัสดีครับ ไม่หลุดนะ
ฝีมือ
ฝีมือ
ระดับไหน
รับประกันยันลูกบวชไหม
ทำไมรู้ ก็อัดมาก็ไม่เคยเห็นมัน นี่จะบอกให้ ไอ้โรงโม่ศิลาทองน่ะ
เออ
เนี่ยสายขนาดเนี้ยหลุดทุกร้านน่ะยันอาหารตายนั่นน่ะ
บอ มาอยู่นี่เหรอ
จนเขา หอบมาทีละ5-6 เส้นน่ะ
สายอะไร รถอะไร
ของเขาระดับ300เนี่ยวอลโว่กับแคท
บอ อู้
ลงโม่
แรงดันเยอะเยอะกว่านี้อีก
ก็สายขนาดนี้แหละนิ้วนึงนิ้วนึงนิ้วสอง
อ๋อ
ก็รถใหญ่อ่ะ
ครับ รถใหญ่
ก็ เอามาทีละ5 เส้น6 เส้นบอกไม่ไหวแล้ว หลุดทุกร้าน ก็อย่างนี้แหละสไตล์อย่างนี้แหละแม่งบีบ
เหมือนกันเลยเหรอหลุดอย่างนี้เลย อ๋อ
ไปเคมแล้วก็หลุด
ไปเคมแล้วก็หลุดอีก
จนหน้าบูดใส่เขาไอ้
อืม
คนอัด
ครับ
เขาเล่าให้ฟังหมด
ไม่ไหวเลยเนาะ
บอกโอ้
แบบนี้
ก็เลยบอก
แบบนี้ลูกค้านี่
เขาก็บอกโอ้ฝีมือมีแค่นั้นนะปัญญามีแค่นั้นนะ
ลูกค้านี่เสียทั้งน้ำมันไฮดรอลิกเนาะเปลือง
ก็ใช่สิ
แตกทีหนึ่งนี่ตู้มหมดไปแล้ว
ถ้าเจอคนเอาเรื่องอะไรเดี๋ยวมันก็จะโดนกระทืบ
อืม
ทำอย่างเงี้ยเสียเวลา
โอเคครับขอบคุณป๋ามาวันนี้ให้ค่าก๋วยเตี๋ยวเรา
ใช่
เดินทางแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ก็มัน